เราเอา competency มาเพื่ออะไรอ๋อเราเอา competency มาเพื่อพัฒนาคนให้เขาดึงศักยภาพออกมาให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่จะเติบโตกับองค์กรเราต่อไป ก็คือเป็นคนมีแววมีศักยภาพ เราก็ต้องไปออกแบบอีกชุดหนึ่ง ว่าไอ้คนคนนี้ เราอยากปั้นขึ้นไปไหนตำแหน่งไหนเป็นยังไง แล้วก็เข้าไปดูว่าเฮ้ยอยากให้คนนี้เป็นผู้จัดการ อยากให้คนนี้เป็นซุป ก็ต้องไปดูต่อว่า คนที่เป็นซุปอ่ะ เขาต้องทำอะไรได้บ้าง ต้องวางแผน ต้องสามารถตัดสินใจในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ เขาต้องทำงานร่วมกับหน่วยงาน ABC ได้ แล้วเราก็ถอยกลับมาอีกรอบหนึ่ง ถ้าคนเนี้ยต้องสามารถทำอันนี้ได้ เขาต้องมี ความรู้ทักษะคุณลักษณะอะไรบ้าง นะ อันนี้ก็เพื่อที่เอาไปใช้ในการโปรโมทหรือเลื่อนตำแหน่งคน ก็ต้องทำอีกแบบหนึ่ง มันไม่ใช่แบบ competency dictionary level หนึ่งอันหากินมันทุกประเภท เอาไปประเมินผลก็ได้ recruit คนก็ดี เอาไปโปรโมทก็ได้ ไม่ใช่ครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็น competency แบบ อเนกประสงค์ ก็คือเป็น competency โหลครับ ใช้ตั้งแต่ recruit ใช้ตั้งแต่ พัฒนาฝึกอบรมเพื่อให้ทำงานได้ พัฒนาฝึกอบรมเพื่อให้ทำงานดี พัฒนาฝึกอบรมเพื่อให้เติบโตขึ้นไปในตำแหน่งที่สูง ไม่ใช่ครับ มันคนละมุมกัน อย่างที่บอกว่า ถ้า competency ข้อเดียว ถ้าบอกว่าเอาไปเพื่อการประเมินผลงาน มันจะเขียนอีกแบบหนึ่ง เอาไปเพื่ออบรมให้เขาทำงานได้ เขียนอีกแบบหนึ่ง อบรมเพื่อให้เขาทำงานดีขึ้น สูงกว่ามาตรฐาน เขียนอีกแบบหนึ่ง อบรมพัฒนาเพื่อให้เขาเติบโตก้าวหน้า ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่อันนี้ผมเข้าใจว่าถ้าเกิดทำแบบนั้นมันรู้สึกเยอะว่ะ แต่นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นคำอธิบายแบบกว้างๆแต่มันใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันกว้างเกินไป มันไม่เจาะลึกไปว่าเอาไปทำอะไร และอย่างที่บอกที่เป็นมากก็คือว่า บางทีเราไป หลงอยู่กับการที่จะไปประเมิน competency ประเมินยังไงนู่นนี่นั่น ลืมไปว่า ถ้ามันยากอะ ไม่ต้องประเมินอะ คือไม่ต้องประเมินว่าเขามีความรู้ทักษะไม่ต้องประเมินครับ ไปประเมินว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้ายังทำไม่ได้มันขาดอะไรอยู่ โดยที่แบบลดภาระเรื่องการประเมิน competency level competency gap นู่นนี่นั่นไปเลย ก็เอาแค่ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้ายังทำไม่ได้เขาขาดอะไร แล้วก็ไม่ต้องมีระวงเลยว่า อ๋อไอ้นี่เหรอ มันมีความรู้นะ มันขายของไม่ได้ เพราะว่ามัน present พูดไม่รู้เรื่องว่ะ แต่ความรู้อย่างอื่นมันก็โอเคนะ เสียอย่างเดียวก็คือพอไปพูด present ปุ๊บ มันประหม่าตื่นเต้นตกใจแล้วก็ present คุยไม่รู้เรื่อง อ่ะสมมติอย่างเงี้ย ก็แค่หาแค่นี้พอ อ๋อ มันขี้กลัว ไอ้เซลล์คนนี้เวลาไปเจอผู้บริหารระดับสูงมันขี้กลัว แต่เวลาเจอระดับเดียวกันมัน present ได้ ก็แก้แค่จุดนี้ ก็ไปหาวิธีการเอา บางทีไม่ต้องถึง IDP หรอก เช่น พาหัวหน้าไปด้วยบ่อยๆ หรือให้มันซ้อม present กับคนที่ ตำแหน่งสูงบ่อยๆ ให้กำลังใจบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชินเองหรือเปล่า เดี๋ยวก็หายครับ อันนี้ หรือคนบางคนเราอยากให้เขาเติบโตขึ้นไปเป็นหัวหน้า แต่จริงๆอ่ะเขามีความรู้มีความสามารถคือ competency ผ่านแทบหมดทุกข้อถ้าประเมินเป็นข้อๆนะแต่สุดท้ายทำไมมันไม่ยอมขึ้นวะ ก็มันไม่มีเป้าหมายชีวิตนะ สมมุติอันเนี้ย ไม่มีเป้าหมายอยากเป็นหัวหน้า อยู่เป็นลูกน้องแก่ๆอาวุโสสบายๆเป็นหัวหน้าไปเพื่อบ้านก็รวยมาทำงานเล่นๆอย่างเงี้ย เราก็แก้แค่นี้พอเฮ้ยเราจะไปทำไงให้มันมีแรงจูงใจมันอยากเป็นหัวหน้าวะ เพื่อศักดิ์ศรีวงศ์ตระกูลเพื่อพิสูจน์ตัวเองเพื่ออะไรก็ได้ที่มันไม่จำเป็นต้องเพื่อเงิน ก็แสดงว่าเขาขาดแค่เรื่องเดียว ไม่จำเป็นต้องไปประเมิน competency ให้ยุ่งยากอะไรมากมาย ไอคนนี้ เก่งอยากเป็น แต่มั่ววางแผนไม่ค่อยเป็นคือทำงานไม่โฟกัสสเปะสปะ ก็ไปแก้แค่ตรงนั้นครับ ก็ไปหา solution มาว่าเอ้ย ไอคนแบบเนี้ยสมาธิสั้นฉลาดนะแต่ว่าไม่ค่อยเป็นระบบไม่ค่อยเป็นระเบียบก็ไปดู แล้วบางทีบางเรื่องไม่จำเป็นต้องแก้ตัวเขาก็ได้นะ เช่นถ้าคนแบบนี้เก่งมากเลย แต่ ไปพัฒนาเขาที่เป็นจุดอ่อนนะพัฒนาทั้งปีทั้งชาติ อาจจะไม่ได้เลยก็ได้ เช่นเซลล์บางคนเหรอให้มานั่งทำเอกสารเหรอ สอนกัน10 ปีก็ยังไม่หายบอกให้ผมไปขายของเถอะ เอกสารหาใครสักคนหนึ่งเดี๋ยวผมจ้างเองก็ได้เอาตังค์ผมที่ผมได้ค่าคอมมาจ้างใครสักคนทำเอกสารทำรายงาน เดี๋ยวผมขายให้คุ้มเลย ก็บางทีไม่จำเป็นต้องพัฒนาเขาก็ได้เนาะ ถ้าเรามีระบบรองรับแล้วก็มันคุ้มค่ากว่า ก็ไม่ต้องก็ได้ อย่างเช่นสมัยก่อนเซลล์ต้องทำ pivot table เป็นนู่นนี่นั่นเซลล์บางคนบอกอุ้ยให้ผมไปขายของเถอะให้ผมมานั่งทำ Excel นู่นนี่นั่นเสียเวลาโคตรเยอะเลยให้ผมไปจ้างลูกน้องผู้ช่วยส่วนตัวสักคนไหมทำให้ผมเดี๋ยวผมไปหาตังค์ ก็ถ้าเราเป็นองค์กรก็ถามว่าตกลงมันโอเคไหม คือ เอาจุดแข็งก็ไปทำอย่างอื่นอันนี้หาคนมาทำแทน แล้วเขาหาเงินมาแทนโอเคไหมหรือจะต้องมาพัฒนาให้มันเป๊ะทุกคนอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ สุดท้ายบางทีบางเรื่องอ่ะเราไม่สามารถได้คนที่มันเก่ง perfect ทุกคนแล้วก็พัฒนาได้ทุกคน ผมยกตัวอย่างเช่น มีคนนึง มุดไป ติดต่องานข้างนอก ถ้าทดสอบ competency ตกเกือบหมดความรู้ทักษะอะไรแทบจะไม่ได้เลยแต่แกเป็นคนที่แบบไหวพริบดีอ่ะแกเป็นคนที่เอาตัวรอดได้เป็นคนที่แบบโอ้โหลื่นไหลอ่ะไปติดต่อที่ไหนก็ เอกสารไม่ครบแกก็ โอเคอ่ะทำเสร็จอ่ะ คือเอาตัวรอดได้เสมอ กับอีกคนนึงโอ้โหมีความรู้มีทักษะมีเป๊ะเอกสารครบ แต่ออกไปติดต่องานเหมือนกัน ไม่สำเร็จเพราะแกซื่อตรงเถนตรงอะไรประมาณนี้ ก็ต้องถามว่าตกลง competency มันใช่ป่ะ แสดงว่าสิ่งที่เราต้องการคือผลงานอันดับหนึ่ง ถ้าผลงานนั้น เช่นไอ้คนนี้ไม่มีความรู้แต่มันออกไปติดต่องาน แล้วบังเอิญหน่วยงานนี้เข้าทางมันแล้วฟลุกได้ อันเนี้ยเราก็ไปเห็นว่า อันเนี้ยผลงานดี แต่มีความเสี่ยงคือถ้าไปติดต่องานที่อื่นไม่น่ารอดโอเคก็แสดงว่าอันเนี้ยเป็นจุดเขาเรียกว่าเป็น need อันหนึ่งที่จะต้องมาพัฒนาเขา ส่วนคนนี้เก่งทุกอย่างนะแต่ว่าออกไปติดต่องานไม่ได้ อันนี้เราก็ต้องดูว่าเราพัฒนาเขาได้ไหมหรือจริงๆอ่ะเขาไม่เหมาะเลยเขาเหมาะที่จะนั่งทำเอกสารอยู่ที่นี่แหละให้อีกคนนึงอ่ะไปติดต่องาน เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าถ้ามีสองคนเนี้ย คนหนึ่งอ่ะออกไปมั่วแต่มักจะสำเร็จนะเพราะมันใช้อารมณ์คมคายหรือมนุษยสัมพันธ์ดี อีกคนหนึ่งเตรียมเป๊ะ แต่ว่าออกไปไม่ค่อยรอดว่ะ มันซื่อตรงเกินไป อันนี้แค่ยกตัวอย่างว่าสุดท้ายสิ่งที่องค์กรต้องการก็คือ ก็จับสองคนนี้มารวมกันไหมคนหนึ่งก็นั่งทำเอกสารเตรียมให้เรียบร้อย อีกคนหนึ่งออกไปติดต่อ มันวิ่งแป๊บเดียวเสร็จหมด อาจจะเป็นได้ คือสุดท้ายเราอาจจะต้องหา solution ที่จะตอบโจทย์ว่าสิ่งที่องค์กรต้องการเขาเรียกว่า result คือผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไร ทรัพยากรที่เรามีอยู่ เราควรจัดระบบระเบียบอย่างไร มันถึงจะได้ตามผล ถ้าจัดระบบระเบียบดีแล้ว แต่มันติดที่ตัวคน มันติดตรงไหน ความสามารถข้อไหน แล้วก็ค่อยไปดูว่าแล้วแนวทางในการเติมเต็มความสามารถพัฒนาเขาคืออะไร ไม่ต้องไปทำขั้นตอนยิบย่อยเป็นโอ้โหเยอะแยะมากมายนะ เหมือนสมัยก่อนที่ไม่มี competency อะครับเฮ้ยไอคนเนี้ยมัน present ไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็กระโดดไปเลยว่า เราจะทำไงให้คนนี้ present รู้เรื่อง ไม่ต้องแยก competency เป็นเขาเรียกว่าเป็น ingredient คือส่วนประกอบอาหารอะเครื่องปรุงนู่นนี่ไม่ต้องแยกขนาดนั้น ก็คือประมาณว่าเฮ้ยทำไงให้คนนี้มันกล้า present ก็ไปหา solution เลย ไม่ต้องลง detail ละเอียดขนาดนั้น